มาครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ Fast Food Simulator นะครับ อาหารจานด่วนที่เราจะมาเสิร์ฟคุณทุกๆ เออ ทุกๆอะไรก็ช่าง โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ กับ Fast Food อ๋อ แล้วก็ตัวนี้ยังเป็น Early Access อยู่นะครับ ยังไม่ใช่เวอร์ชันเต็มนะครับ ก็อาจจะมีนู่นนี่นั่นอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็รู้สึกมันจะมีเลือกระดับด้วยนะฮะ โอ้โห ระดับสูงสุดนี่คือ Nightmare เลยเหรอ เอาผมว่าเดี๋ยวตอนเนี้ยคือผมยังไม่ได้อะไรแล้วก็แบบธรรมดาไปก่อนแล้วกัน แล้วก็อันนี้เวลาของวันใช่ไหมหนึ่ง day มีกี่ชั่วโมง สิบสองชั่วโมง ใช่ฮะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบนาที โอเค เราเล่นสิบนาทีแล้วกันนะครับ เอาละยินดีต้อนรับสู่ร้านฟาสต์ฟู้ดของเรานะฮะ ร้านแรกที่เราจะมาเปิดกันนะครับ เอาละ โอ้โห เราก็แบบภาพสวยดีนะฮะ โอเค แล้วก็นี้เรามีต้นทุนอยู่ หนึ่งพันใช่ไหม แล้วก็ให้เราไปบริหารจัดการ เอ่อ บทช่วยสอนเหมือนเดิมนะฮะ ตั้งชื่อร้านของคุณ ร้านของคุณจะมีชื่อ แล้วแต่เลยครับ แล้วก็สามารถกดข้ามได้นะครับ ก็คือกดทีเพื่อข้ามไปเลยนะครับ แต่ตอนนี้คือผมยังไม่ได้เข้ามาดูระบบนะครับ ก็คือเข้ามาเล่นเลยตอนนี้ อ๋อ โอเค เปิดครับ เอาละ เราต้องไปตั้งชื่อร้านก่อนใช่ไหม ผมต้องไปตั้งที่ไหนอะ มันต้องมีไอ้โน้ตบุ๊กหรือ พี ซี ให้เรา หรือแล็ปท็อปให้เราดิ เอ่อ ต้องไปที่ออฟฟิศฮะ ชัวร์เลย อันนี้ทางออกไม่ใช่ เฮ้ย อันนี้ห้องเก็บ เดี๋ยวนะ ออฟฟิศอยู่ไหน อ๋อ นี่ไง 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 เจอแล้วฮะ เอาแล้ว คืออยู่ อ๋อ เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่าให้ตั้งที่หน้าร้านเลย ได้เหรอ เนี่ย มัน โอ้โห ขึ้นบอกตรงนี้เลยครับ ใช่เหรอ อ้าว ใช่จริง อันนี้ ไอ้ฟาสต์ฟู้ดเราจะ เราจะไม่ออกนะครับ ก็คือ เอ่อ เปลี่ยนเป็นชื่อเราแล้วกันนะฮะ ไม่ไม่ เอาเป็น นี่ ฟาสต์ฟู้ด อันนี้อะไร โอ้ สีครับ เฮ้ย เลือกสีได้ สีไหนแจ่มกับ อุ้ย สีสวย นี่สีรุ้ง อันนี้พิงค์บัฟ เดี๋ยวมันมีไอ้ขยับพวกขยับได้อะ ช่วงแรกๆอะ เฮ้ย เราไม่เสียตังค์ด้วยครับ อย่างนี้มันก็เหมาะกับเราเลย เอา เอาสีนี้ดีกว่า แบบสว่างดีอะ เออ ถ้าเราอยาก อ่ะ เดี๋ยวนะ อ๋อ เรื่องมันเสีย เอ้ย เราก็สามารถเปลี่ยนได้อีกนะ ถ้าสมมติว่าเราเบื่ออะไรอย่างเงี้ย เราก็เปลี่ยนเป็นสีนี้ได้ สีนู้นสีนี้ได้ โอเค เราสีเดิมครับ สีนี้แต่สวยแล้ว คือแบบ จะได้แบบให้ร้านเรามาสว่างจ้านิดนึงนะครับ เอาละคราวนี้เราก็จะได้ไปดูคอมพิวเตอร์ของจริงครับ นี่จะได้ดูคอมแล้ว ไอ้เมื่อกี้ไม่น่าจะใช่ว่ะ อันนี้ อ๋อ ฝั่งนี้ครับ อันนั้นน่าจะเป็นห้องผู้จัดการหรือเปล่า เออ เปิด อ้าว เดี๋ยวแป๊บนึง ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ๋อ ต้องเปิดแบบตามระบบระเบียบเลยใช่ไหม กดตรงนี้ครับ เปิด ฮ่า แล้วก็เข้าแอปนะฮะ เข้าแอปตะกร้านะฮะ ตลาดนั่นเองนะครับแล้วก็เพิ่มเนื้อวัวขนมปังเบเกอรี่กับกระดาษห่อเบเกอรี่นะครับแล้วก็ไปที่ตะกร้าเพื่อสั่งซื้อ เนื้อวัวครับแล้วก็เบเกอรี่หนึ่งที่แล้วก็กระดาษห่อครับ นี่ เพิ่มและ ชำระที่ตะกร้าได้เลยครับ เรียบร้อย แล้วก็รับสินค้าจากรถขนส่งรอรถบรรทุกสินค้ามาถึงแล้วเปิดประตูรถบรรทุกสินค้าแล้วหยิบสินค้าขึ้นมา เอาละฮะน่าจะมาแล้วได้ยินเสียงมาแล้ว อยู่ไหนอยู่ไหน เอ้าเหมือนได้ยินเสียงแฮะ เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่าไปจอดหลังร้าน โอ้โหแล้วบีบแตรเรียกเลยครับโอเคเดี๋ยวไปตรงนี้แหละเอาจริงมันมีประตูหลังร้านอยู่นะแล้ว ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะจอดหลังร้านไงเออนะครับ ตามจริงก็อย่างนั้นแหละนะครับแต่ทุกๆทีผมเอารับหน้าร้านอย่างเดียวนะ โอ้นี่ไงฮะรถบรรทุกหวัสดีฮะ ไม่คิดจะช่วยขนของเลยไงพี่ เออให้ผมขนคนเดียวอุ้ยนี่ครับมาแล้ว นี่แผ่นห่อเดี๋ยวนะคือต้องหยิบไปทีละแผ่นใช่ไหม เปิดครับแล้วก็เอาไปเก็บ เก็บไหนเก็บนี้ได้เลยเหรอ เฮ้ยสามารถวางนี้ได้นะครับ วางนี้ก่อนแล้วกันเอาจริงมันมีห้องเก็บอยู่นะครับ อ๋อนี่น่าเป็นห้องเก็บเนื้อหรือเปล่าแบบพวกแช่แข็งหรืออะไรเงี้ย หรือเปล่า โอเคไปก่อนครับ แต่เขาบอกให้วางแถวๆนี้โอเคผมไม่วางแถวๆนี้หรอกผมจะวางให้แบบ มันดีๆเลยนะฮะ นึกว่าได้แล้วแล้วก็เบเกอรี่เหรอ ขึ้นมา โอ้เฮ้ยเอา เฮ้ยเราหยิบ หยิบได้อันเดียว เออ นี่ครับเบเกอรี่วางดีๆไปเลย อีกหนึ่งอันโอเค ไปแล้วปิดปิดเองนะ ไอ้รถอะโอเควางทับซ้อนกัน เอ้า <laughs> ไปดิ ไปได้ครับไปได้เลยไป เอ้าเดี๋ยวเขายังต้องบอกให้วางบนพื้นอีกเหรอตรงนี้ใช่ไหม เราเข้าตรงนั้นไม่ได้หรอทำไมอ้าว โอเคเดี๋ยวย้ายมาใหม่ครับ อันนี้เราแค่ทดลองวางเฉยๆครับ โอเค เอาละตอนนี้ก็คือให้เราย่างเนื้อเบอร์เกอร์นะครับแล้วก็ใส่ สับ ลงในภาชนะเบอร์เกอร์ แป๊บหนึ่ง ขั้นแรกเอาอะไรก่อน ขั้นแรก ใส่เนื้อลงในเนื้ออ๋อ กดโอเคเนื้อกดเปิดครับเดี๋ยวเอานี่ครับ ใส่เนื้อลงใน เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวแป๊บนึงวางก่อน อ๋อนี่ไงครับที่ใส่ วางก่อนวางก่อนขั้นแรกแล้วก็ใส่เนื้อลงไป ว้าเรียบร้อย แล้วก็ย่างนะนะเตาย่างตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ยนี่นี่นี่ตรงนี้ชัวร์เลยครับ นี่ครับไม้จิ้มเดี๋ยวขั้นแรก หยิบมา ย่างกี่แผ่นอ่ะ <laughs> ผมต้อง จะดูยังไงว่ามันสุกไม่สุกไอ้เปอร์เซ็นต์ไอ้นี่ใช่ป่ะ เต็มร้อยเหลือเท่าไหร่ เอาดีๆนะ <laughs> ไม่มานี่วุ่นวายเลยนะ น่าจะต้องเต็มร้อยแหละนะครับโอเคเดี๋ยว ดูก่อนดูก่อน เอามา ไม่รู้นะเพิ่งทำเพิ่งลองทำมานะ เจ็ดสิบแปด อย่าลืมอันนี้น่าจะใช้พริกได้ครับ หนึ่งร้อยหนึ่งร้อย โอเคพริกเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เออต้องพลิกคลิกขวาเพื่อพลิกเออเฮ้ยผมว่าหนึ่งร้อยพอดีเลยสำหรับ ไอ้เนื้อสุกนะครับ เราจะเอาไม่เอาเยอะกว่านี้นะครับ อ่าแล้วก็หยิบเนื้อเบอร์ ใส่ถาดเบอร์เดี๋ยวนะ โอเคเอานี้ก่อนแล้วก็พลิกอ่านี่ครับคลิกขวาเพื่อพลิกแล้วก็เดี๋ยววางนี้ก่อน เอาใส่ถาดใส่ถาดอะไรนี้หรอ เดี๋ยวทำไมถาดมีเยอะจังวะ เฮ้ยมันมีถาดอีกถาดหนึ่งตรงนี้ อันนี้ไม่ได้หรือ ก็เราใส่ถาดนี้ดีกว่า โอเคเดี๋ยวใส่ถาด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 นี้ไปก่อน เฮ้ยมันสุกแล้วตรงนี้ เอาไม่ได้ดิวางตรงนี้ก่อน อันนี้เอานี้พลิกยังเออยังไม่พลิกโอเค เอานะเดี๋ยวไอ้นี้มันใส่ถาดไหนวะถาดนี้หรอ แป๊บนึงเดี๋ยวผมวางนี้ก่อน เฮ้ยได้ยินเสียงไหมเว้ยหรือเปล่า เฮ้ยไม่เกรียมเลยเอ้ยเอา เมื่อกี้ผมไม่ได้พลิกนี่หว่า <laughs> เฮ้ย หรือผมพลิกแล้ววะแป๊บหนึ่ง อ๋อพลิกแล้วฮะ อ้าวเดี๋ยวนะ ต้องวางใส่ถาดไหน โอเค <laughs> โอ้นี่นี่นี่ถาดนี้โอ้โหหยิบมาซะเยอะเลยพี่ใจเย็น วางนี้ก่อนเอาละแล้วก็หยิบมาเอามือหยิบนี่แหละนะฮะลูกค้าคงไม่ได้ใส่ใจอะไรหรอก <laughs> ก็เราอยู่ดีๆเองนะฮะเออ แล้วก็ทำเบอร์เกอร์ชิ้นแรกของคุณนะฮะหยิบกระดาษห่อเบเกอรี่วางบนโต๊ะ แล้วก็ขนมปังกระดาษห่อกระดาษห่อกระดาษห่อนี่นี่ เปิดครับ วางเลย โอ้โหคนที่ทำนี่แคบเกินไป อ่าเราจะหยิบยังไง อันนี้อ่านี่นี่แล้วก็วางหนึ่ง ต้องเอาเบอร์เกอร์ หยิบมาหนึ่งอันครับ แล้วก็วางหนึ่งเออแล้วก็ เดี๋ยวเราอันนี้ต้องวางตรงนี้ก่อนแล้วก็เอา นี้ใส่ไปเนื้อใส่ แล้วก็มีผักไหมเอาผักไหมมีผักไหมไม่มีอ่ะ แล้วอันนี้เสร็จเลยเหรอ กด E เพื่อห่อครับ อ้าเรียบร้อย เอาล่ะใครจะซื้อนะ แล้วใส่ตรงนี้ได้ใช่ไหม ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันต้องมีที่วางดิ อ่าแล้วก็นะครับเปิดร้านอาหารเพื่อรับลูกค้า ตอบโต้กับป้ายอีออนและเปิดร้านอ๋อรอลูกค้า รายแรกของคุณมา อ่าแล้วไอ้ที่เปิดวางไว้ไหนวางตรงนี้เหรอ เฮ้ยวางได้ ง่ายเดี๋ยวเราแป๊บนึงผมทำไปหนึ่งอัน ไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่วางนี้ก่อน <laughs> คือ ก็ไม่มีไม่หาที่วางดีๆเนี่ยเออวางไว้กับ ไอ้นี้โอเคห่อได้หนึ่งที่ครับวางไป เอาละที่เหลือก็เดี๋ยวแต่อันนี้อันนี้ไว้ใส่เนื้อโอเคจำไว้ ใส่เนื้อเราไว้ตรงนี้อ่าแล้วก็อันนี้เป็นถาดอะไรไม่รู้ โอเคซ้อนไว้ก่อนอันนี้เป็น ที่ใส่เนื้อแบบเนื้อดิบนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเปิดร้านก่อนเลยแล้วกันนะครับ อ๋อนี่ทางลัดออก โอ้แล้วก็แบบมีของขายแบบอย่างเยอะเลยฮะ เอาว่ะนี่ไงป้ายเราไอ้ป้ายนี้คงอยู่ข้างในใช่ปะไม่ได้อยู่ข้างนอกข้างนอกหรือข้างในเอาดีๆนะ โอเคอันนี้เปิดแล้ว ออกข้างนอกข้างในได้หมดนะโอเค เดี๋ยวผม ได้มาเอาปิดประตูไปได้ปะ เอาละลูกค้าท่านไหนจะมาลองร้านเราก่อนนะฮะ ร้านเราสะอาดปลอดภัยนะครับเดี๋ยวผมต้องหาพื้นที่วางดีๆก่อน เอาถาดอะไรมาไว้ใส่พวก ขนมปังดิเอานี้ อ่าโอเค เดี๋ยวขั้นแรกย่างก่อนครับ หนึ่งชิ้น สองชิ้น สามย่างยาวๆครับ ถ้าสมมติลูกค้ามานี่ ว่าแล้ว เฮ้ยลูกค้ามา แป๊บนึงปิดปิดดีๆได้หรือเปล่า เออเดี๋ยวนะลูกค้าเดี๋ยวขั้นแรกเอาไม่ได้เดี๋ยวต้องหยิบนี้ก่อน เดี๋ยวผมมาย่างใหม่ <laughs> เดี๋ยวมาย่างใหม่เดี๋ยวมาย่างใหม่เดี๋ยวลูกค้ามาเดี๋ยวมันไหม้ก่อนไม่ใช่อะไรครับ ลูกค้าเผื่อลูกค้าไม่ชอบแบบไม่เกรียมๆนะฮะเอาแล้วลูกค้าต้องการอะไรครับ โอเบอร์เกอร์ใช่ไหม ก็คือ confirm ครับอ๋ออันนี้ก็คือเรารับออเดอร์นะครับ โต๊ะไหนโต๊ะเจ็ดใช่ไหมโอเค แล้วผมต้องเอาไว้ไหน ปักปักวางวางตรงนี้เฮ้ยไม่ใช่ เขาเรียกว่ามีโน้ตแล้วก็ โอเคนี่ครับขึ้นบอกแล้วแฮมเบอร์เกอร์เอาเอาจริงตูมีอยู่นี่ว่าหนึ่งอันเอาติดใส่ตรงนี้ได้เปล่า เฮ้ย ใจเย็นๆครับ โอเคเรามีบินมาโต๊ะเจ็ด โอ้โหยังจะเรื่องมากอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันต้องมีถาดอาหารด้วย อันไหนวะ <laughs> อันนี้หรือเปล่าเฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ถาดอาหารอันนี้ดิถาด อ่ะวางไม่ได้ด้วย เดี๋ยวแป๊บนึง ลูกค้าเดี๋ยวผมรับออเดอร์ก่อน confirm มาครับ อันนี้เบอร์หนึ่ง ตัวหนึ่งครับ เอ่อถาดอาหารอยู่ไหนวะ ถาด อันนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ อันนี้ก็ไม่ใช่อ่ะ ต้องซื้อถาดไหมเนี่ย อันนี้ไม่ใช่อ่ะ นี่ตู้เก็บ เออ อันไหนมีถาดบ้าง
Hi.
อ้าว ใจเย็นๆครับ ทันไหมเนี่ย เดี๋ยวผมยังหาถาดไม่เจอเลย ในตัวสาม อันนี้วางไม่ได้อ่ะ อันนี้ไม่ใช่ถาดแน่ เฮ้ย เดี๋ยวรู้ว่าถาด มีหรือเปล่าวะเนี่ย แป๊บหนึ่ง โอ้ ตายลูกค้า ตาย อ๋อ นี่ไงถาด ไอชิบหาย โอเค อันนี้เขาน่าจะรับเหมือนกันหมดนะครับ เอาละเราไปใส่ถาดเสิร์ฟกันดีกว่า ถือไปเลยนี่ โต๊ะเจ็ดได้ เอาเดี๋ยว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  เออ sorry ลูกค้า <laughs> เขาสั่งอันเดียวตูจ่ายสองเลย แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง เออวางนี้ก่อน อันนี้มา อันนี้ โอเค เอ้า เอาแล้วตูบริการลูกค้าแย่อีกแล้ว ให้เบอร์สามเขาสั่งอะไร โอ้ ร้านฟาสต์ฟู้ดจะเจ๊งประตูนี่แหละ ไม่ทราบ มันก็เอามันก็แฮมเบอร์เกอร์เนี่ย หรือว่าต้องมีอันนี้ด้วยเปล่า เออว่ะ ฟังนี่ก่อน เฮ้ย อะไรวะ ไม่ไม่คือผมจะเสิร์ฟยังไงก่อน ชิบหายแล้วไม่ได้สอนตูด้วย แป๊บหนึ่งนะ อ๋อ หรือว่าเนี่ย อันนี้เนื้อสอง แล้วก็ เบเกอรี่ โอเค รับเอาออเดอร์ใหม่ครับ สิบเจ็ด เอาใหม่นะ แก้ตัวใหม่ เดี๋ยวย่างแป๊บหนึ่ง อันนี้พวกนี้ เอาทิ้งขยะ มีขยะทิ้งไหม
Hello.
ขยะ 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 เออ ใจเย็นลูกค้า ทิ้งขยะ ทิ้งขยะ เบอร์เจ็ด เจ็ดก็ทิ้งครับ เดี๋ยวนี้ผมเอาไว้กินแล้วกัน <laughs> เอา จะเอาไว้กระดาษ จะเอากระดาษออก ถ้ากระดาษออกไม่ได้อ่ะ งั้นทิ้งทั้งถาดเลยเออ โอ้ เรากด E ก็คือเขาจะบอกด้วยว่าตัวไหนสั่งนะครับ โอเค ทิ้งครับ อันนี้ เอ้า เบอร์ เบอร์หนึ่ง โอเค มันยังเหลืออันนึงไม่ใช่เหรอวะ แป๊บนึงครับ <laughs> นี่ไงหนึ่งอัน โอเคเดี๋ยวเสิร์ฟก่อน ผมอยากรู้มันเสิร์ฟยังไงวะ เนี่ยก็ถือไปทั้งถาดแล้วนะ แล้วก็เบอร์ไหนเมื่อกี้ เบอร์หนึ่งโอเค ก็ อ๋อ นี่ครับ เออ ได้แล้ว เสิร์ฟเมื่อกี้จะไม่ถูกใจเขานะ อันนี้เนื้อสองแล้วก็เบอร์เกอร์หนึ่งเนื้อสอง เนื้อตูยังไม่ได้ย่างด้วย หายละ เดี๋ยวนะ เนื้อสองใช่ไหม ย่างไปเลย เดี๋ยวลูกค้าใจเย็นนะครับ อันนี้ เอา อ๋อหกสิบอยู่ นี่เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบโอเค เดี๋ยวมันมีกลิ่นความไหม้ไหม้นิดนึงโอเค อันนี้ ยังไม่สุกดี เกินร้อยละ เอาละ แล้วก็เดี๋ยว ขนมปังก่อน ปังหนึ่งครับ วาง แล้วก็อันนี้วางนี้ก่อน วางไม่ได้ วางตรงนี้ก็ได้ โอเค อันนี้ นี่สามสิบ เจ็ดสิบ เอาละ เรียบร้อยแล้ววาง เออ เรามาวางได้เลยครับ เดี๋ยวนะลูกค้ารอแป๊บนึง เนื้อสองโอเค เอาเดี๋ยวเดี๋ยว นี่สุกแล้ว เอาจริงผมว่าเราต้องย่างเนื้อไว้ก่อนอ่ะ เออ มันถึงจะดีนะ ถึงจะทำทันอ่ะ ดีห่อครับ แล้วก็ใส่ถาด แป๊บนึงถาด เอ่อ เบอร์ไหน เบอร์สิบเจ็ดครับ โอเค ไป เบอร์สิบเจ็ด สิบเจ็ด เอาละรอนานไหมลูกค้า เออ นี่มันถึงจะใช่ฮะ ทำทันไหมเนี่ย อันนี้ อ่า เนื้อหนึ่ง ไม่เอา มันมีบอกในนี้หรือเปล่า มันบอกเป็นแฮมเบอร์เกอร์เฉยนะ ไม่ได้บอกว่าเนื้อสองอะไรสอง อันนี้อย่างละหนึ่ง โอเค ชิบหายแล้ว ทำทัน <laughs> อย่างละหนึ่ง เอ่อ เดี๋ยวนะ นี่วาง แล้วก็วางนี่ครับ ถาดมา นี่เบอร์ไหนไม่รู้ อันนี้ เอ้ย นี่เบอร์สี่หรือเปล่าวะ โอเค เบอร์ เฮ้ย ใช่หรือ ใช่ เออ อ้าว ไปแล้วฮะ ทำไม่ทันลูกค้าไปแล้ว <laughs> อันนี้เหมือนกันครับ เนื้อหนึ่ง วางนี้ก่อน แล้วก็ มา ดีห่อครับ แล้วก็ วางนี่ถาดมา อันนี้โต๊ะสิบเอ็ด อันนี้อะไรเนี่ย เนื้อหนึ่งโอเค ได้ครับ เดี๋ยวมา อันนี้สิบ เอ่อ โต๊ะสี่ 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 โอเค ได้แล้วครับ นี่ อันนี้โต๊ะสิบเอ็ด อ้าว เฮ้ย เดี๋ยวนะ โอ้ นี่ฝั่งนี้หรือเปล่า เดี๋ยวนะพี่แกสั่งอะไรวะ ทำไมถึงมาสองคน อ๋อน่าจะมาด้วยกันนะครับ อันนี้อะไรโต๊ะสองอ๋อโต๊ะสอง โต๊ะสองอย่างละหนึ่งครับโอเค ไม่ได้ย่างไว้ด้วย อย่างว่าครับเพิ่งเปิดนะก็ทนทนรอรอไปหน่อยแล้วกันเอามาห่อ ขนมปังวางโอเค ลูกค้ามาอีกแล้วหนึ่งท่าน รอแป๊บนึงครับ ห้าสิบสามสิบโอเคได้อยู่ เอ่ออันนี้ก็อย่างละหนึ่งเหมือนกันโอเคได้ครับอย่างละหนึ่ง จัดไป เดี๋ยวเราต้องเอาถาดมาวางว่ะ ถาดวางตรงนี้อันนี้อ่าแล้วก็อันนี้มาตรงนี้ก่อน แล้วใครเก็บถาดให้ตูเนี่ย เปิดร้านคนเดียวไหวไหมเนี่ยเออ <laughs> เอ้ยเนื้อไหม้แล้วเนื้อไหม้ละ โอ้โหเกือบไหม้เออ ไม่รู้ว่ามันจะเกินเท่าไหร่ถึงจะไหม้นะน่าจะประมาณ ร้อยเลยหรือเปล่า โต๊ะสองกับโต๊ะสิบ รอก่อนนะครับลูกค้าแป๊บนึงผมเร่งไฟได้เปล่า เอาให้แบบมัน สามวิมันไหม้เลยอะ นี่ปิดไว้ก่อนโอเค เจ็ดสิบโหเจ็ดสิบเดี๋ยวใช้เฮ้ย มันจะมือคำแล้วลูกค้า อันนี้ก็หนึ่งหนึ่งเหมือนกันโอเค เอาแล้วเก็บนี้ไม่ได้ด้วย เอา โอเคได้แล้วครับ ไอ้จะไม่ ต้องวางอันนี้ก่อน วางแล้วก็กดห่อ สองได้แล้วครับ เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเบเกอรี่ เอาละโต๊ะสิบก็ได้แล้วอันนี้โต๊ะไหน อ่าโต๊ะสิบสี่สิบสี่สิบสี่มาแล้วครับ วางก่อน พับพับพับเออแล้วก็ถาดถาดถาดอย่าลืมถาด ฮัลโหลอีกแล้วจะฮัลโหลไปไหนครับ โอเคโต๊ะสองสุดจะมาก่อนครับเราไปเสิร์ฟก่อน จำได้นะโต๊ะสองโต๊ะ อยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ โต๊ะสองโอ้โอเคเอ้ย <laughs> รอนานใช่หรือเปล่าเดี๋ยวนะ โอ้ sorry ด้วยลูกค้าอันนี้โต๊ะสิบผมว่าลูกค้าน่าจะรอนานอีก ของต้องได้ทิ้งใช่ไหมเนี่ยโต๊ะสิบ เฮ้ยทันอยู่ แล้วก็โต๊ะสุดท้ายก็สิบสี่ เอาจริงผมว่าเราต้องทำแบบหนึ่งโต๊ะแล้วก็ไปเสิร์ฟเลยไม่งั้นแบบลูกค้า รอจ่ายพอดีเงี้ย แล้วก็เออเดี๋ยวเราเข้ามาเก็บทีหลังแล้วกัน สวัสดีครับอะไรเออเนื้อสอง เนื้อสองเนื้อสองได้ครับเนื้อสองได้เอาถาดมาด้วย ถาดมา อาหารจานด่วนจริงๆครับ เนื้อสองอ้าวเนื้อหมด หยิบมา ใส่เนื้อครับ เนื้อสองใช่ไหมครับได้เลย แป๊บหนึ่งนะ ขอเวลาแบบ pre-order นิดนึง <laughs> แบบรอนานจริงอะ ย่างให้หมด ถ้าย่างขายไม่หมดนี่เราไปขายพรุ่งนี้ได้หรือเปล่า น่าจะได้นะ เพราะว่าใช่ๆมันไม่เป็นไรเออ ขายพรุ่งนี้ได้ครับ คือเนื้อมันมีอายุการใช้งานมันแบบ นานอยู่ เออ ไม่ต้องห่วงครับว่ามันจะเสียหรืออะไรนะครับ เพราะมันย่างสุกแล้วใช่ สำหรับร้านอื่นเขาไม่ขายนะ แต่สำหรับร้านเราขายทุกอย่าง ไม่ยอมให้มันเสียนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ปิ้นแล้วฮะ เออ พลิกทางดิ ปิ้นก็ โอ้โห หัวฟาดพื้นเลย รู้สึกว่าลูกค้าจะไม่มาอีกแล้วนะ หรือเขาจะปล่อยให้เราแบบเก็บร้านหรืออะไร เหมือนมีขโมยเข้าร้านว่ะ หรือเปล่า อ๋อ สี่สิบอยู่ครับ โต๊ะสิบหก เหลือโต๊ะสุดท้ายครับ เนื้อสองจำได้ เฮ้ย เอานี้ได้แล้ว เก็บก่อน ตอนนี้ไม่ถึงร้อยเลย เอ้า ถาดเต็ม วางก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวไม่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 แล้ว ไม่แล้ว เออ โอเค วางครับ เนื้อสองใช่ไหมครับ จัดให้ พร้อมห่อ เรียบร้อย โอเค ได้แล้วครับ อ้าว โอ้ พอใจมากครับ แล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้ร้านเราจะปิดเรียบร้อยนะครับ ผมว่าทำไมลูกค้าไม่เข้า ก็ร้านเราปิดแล้วนี่ แล้วก็รู้สึกว่าความพึงพอใจของลูกค้านี่ เฮ้ยผมเก็บ เอาเดี๋ยวนะ แป๊บนึง วางถาดก่อน ถาดมันวางซ้อนกันได้หรือเปล่า นี่ มีทิปด้วยหรือเปล่า เก็บครับ <laughs> อันนี้คือลูกค้าไม่เอาใช่ไหมเนี่ย ต้องไปทิ้งใช่ไหม คือจะบอกว่ามัน แกะดูไม่ได้อะว่า มันไอ้นี่ยังไงอะ อ่า มันมีเนื้อเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ก็คือ สรุปต้องเอาทิ้งนั่นเองนะฮะ เก็บตังค์ก่อน ไม่สนใจถาดอะ เอาตังค์อย่างเดียว นี่ โอเค แล้วก็ถาดมันเก็บซ้อนกันได้หรือเปล่า เฮ้ย ชิบหายเลย เดี๋ยวนะ เราต้องแบบเดินมาอย่างนี้เลยเหรอ แล้ววางทิ้งอย่างนี้ครับ แล้วก็ ถาดมาเก็บอย่างเงี้ย อือ มันใช่ไหมเนี่ย คนเดียวนะฮะ ไปแล้วลูกค้ากลับละ เฮ้ย ไปไหนอะ อ๋อ ห้องน้ำ โอ้ ไม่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  <laughs> โอ้ เดี๋ยวติดแบรนด์เลย วางตรงนี้ก็ได้มั้ง มีตรงมีที่ปิดตับไหมเนี่ย โอเค ผมย้ายถังขยะมาไว้นี่ได้หรือเปล่าวะเนี่ย อ้าวโอ้ถาดเต็ม ฮะ เราย้ายถังขยะไม่ได้หรอ แถวนี้ไม่มีหรอ โอ้ต้องมาทิ้งนี่อย่างเดียวครับ เอาละวุ่นวายกันเลยทีเดียวเชียว โอเค เรียบร้อยครับ กับการเคลียร์โต๊ะเคลียร์อะไรของเรา เอา <laughs> ถาดเต็มได้ไงวะเนี่ย แล้วก็เนื้อยังเหลืออยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอา แช่นี้ไว้ เออ แช่ไว้เลย เนื้อมันจะได้ไม่เสียครับ พรุ่งนี้เราก็มาใช้ใหม่ไง เอา เอาแล้วปิดไม่ได้หรอ เออ ปิดได้แล้ว <laughs> บอกแล้วครับร้านเราได้แบบ โคตรจะพีกอ่ะ เออ นี่เคทิ้งไป แล้วก็พวกนี้เอามาเก็บได้หรือเปล่าวะเนี่ย ไม่ใช่ อ๋อ นี่เก็บเป็นห่อ ระวังไว้งี้แหละนะครับ ไม่มีอะไรเสียหายหรอก ถาดนี้ก็ เก็บไว้ เก็บไว้ โอเค เต็มละ เอาละ ถาดใส่ นี่เราก็จะทำการนี่ เก็บร้านก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะปิดร้านกันนะฮะ นี่ก็ที่แช่เหมือนเดิม ผมหวังว่าเนื้อมันคงใช้ได้ในวันพรุ่งนี้ต่อๆไปนะครับ คงไม่มีแบบเอออะไรเพิ่มเติม แล้วก็มีพวกน้ำอะไรด้วยนะครับ เออ ลูกค้ายังไม่สั่ง เพราะว่าเรายังไม่มีแก้วใช่ไหม เออ ใช่ครับ ชิบหายแล้วกดได้ด้วย เฮ้ย หยุด หยุดดิ แล้วมันกดหยุดไม่ได้ด้วยนะ <laughs> โอ้โห มีที่ชงชาชงกาแฟอะไรด้วยนะฮะ โอเค ผมว่านะครับ มันน่าจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม นี่อะไรอ่ะ ก็บอกขอบคุณ อะไร โอ้ ที่ ที่ทิ้งเศษอาหารหรือเปล่า ถ้าช่วยทิ้งได้ก็น่าจะดีนะฮะ แต่ว่าคงไม่ใช่ เอาละครับ ก็สำหรับ Fast Food Simulator ใน part part นี้เดี๋ยวผมขอลาเพียงเท่านี้กันเลยแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อกับอาหารจานด่วนใน part หน้าแล้วกันนะว่าจะเป็นอะไรยังไงต่อนะว่าจะไหวหรือเปล่าสำหรับคนคนเดียวนะครับ แต่ไม่รู้ว่าสามารถจ้างพนักงานได้หรือเปล่านะต้องเข้าไปดูใน เอ่อไอตัว พี ซี อีกทีนึงนะครับ ก็โอเคก็สำหรับ part นี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาถึงท้ายคลิปกันด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วย และถ้าใครไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้า สวัสดีครับ